สวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีท่านผู้ชม ชาว YouTube ที่เคารพครับทุกท่านนะครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งครับกับช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ โอ้ ย่านสามีฮ้อนแดดมา วันนี้มาชมทีมงานของเสี่ยจ่อยครับ เสี่ยจ่อยแห่งกุดดู่ครับ โอ้ คันนี้ผมไม่เคยมาถ่ายครับ เป็นครั้งแรกครับ ที่เคยมาดูครับผม 200 ครับผม SK 200 Super XM ครับคันนี้ อย่างหล่อเลย ชึบไป Super XM แท้ครับ โอ้ 7E ครับ 7E แรงครับ รถผลิตเองทั้งนั้นเลยครับ ของเฮียจ่อย รถซื้อหัวคัสซีมาครับผม ก็มาตัดต่อทำดั้มเองครับ ทำเองครับ ใช้เองครับ ว่ามันได้หลายคันหรอบ่เล่า แต่ว่าเป็นทีมงานที่มีลูกน้องครับผมที่เยี่ยมมากครับ ฝีมือนะครับ โชเฟอร์ทุกคนครับ ก็สามารถทำรถเองครับผม ผลิตรถขึ้นมาใช้เองครับ <laughs> ลูกน้องเราฝีมือครับ ฝีมือเป็นช่างครับ เชื่อมออกนะครับ แกก็ไปซื้อแต่เหล็กมาครับ ซื้อแต่เหล็ก ซื้อแต่ดั้มมานะครับ ก็มาตัดต่อนะครับ ซื้อรถหัวคัสซีมาครับ มาทำหัวคัสซีพร้อมเล่มครับ มาตัดต่อทำเองครับ ทีมงานนี้ครับ สุดยอด คันนี้ก็เป็นครั้งแรกครับ ที่ได้มาถ่ายครับผม งามแต่ สวัสดีครับผม
เฮ็ดงานอยู่ไสครับเดี๋ยวนี้
อยู่นกเขียนเนี่ย
ฮะ
หนองนกเขียนเนี่ย
เอ้า คือไหนมาทั้งพี่บัดนี้
ฮะ มาทางพี่แล้ว
โอ้ บางหันคือเฮ็ดอยู่ทางอุดรพุ้น
เคยขับแต่ฮิตาชิ บัดนี้มาขับอันนี้ติบัดเนี่ย
ครับ
ฮะ
ฮิตาชิปล่อยออกไปแล้ว
เว้ย
บ่ทันใจ
เฮ้ย อันนี้ทันใจกว่ามันว่าบัดเนี่ย
โอ้ย อุ้มเอา อุ้มเอา ข้าวเดียวเลย
<laughs> เรามาเท่าไหร่ก่อน หือ คันนี้เหรอ
ฮะ
เรามาเท่าไหร่ก่อน
19
19 บัดนี้มันชั่วโมงเท่าไหร่นั่น
หมื่นกว่า
ฮะ
15,000
อืม
ถ้าเอาเพิ่นเอามาก็13,000
โอ้งามเนาะคันนี้ไหมเฮ็ดสีใหม่ Super XM YN 12ครับ รถหล่อเลย ชั่วโมงจริงนะครับ 15,000 นะครับ 15,000 ชั่วโมงชั่วโมงจริงนะครับ บางทีเราเห็นรถสภาพมันดูโทรมๆแล้วครับแต่ว่าชั่วโมงมัน ดูยังน้อยอ่ะแสดงว่าเขาทำเลขใหม่นะครับ พ่อค้านี่ก็หัวหมอหลายเด้พี่น้อง หัวหมอหลาย มัน รถตาม ส่วนมากถ้าเป็นรถตามบ้านนะครับมือเดียว นี่ ชั่วโมงนี่ เป็นชั่วโมงจริงครับ ซื้อรถจาก รถบ้านธรรมดาครับไปก็เป็นชั่วโมงแท้ครับ แต่ว่าถ้าเราไปซื้อรถ ที่ช่างซ่อมเขามา บิ้วนะครับมาทำเนี่ย ชั่วโมงปลอมครับ บางคันนี่ผมเห็นเนี่ย ป๊าดรุ่นนี้หัวแต่ได้10,000 ชั่วโมงติ หัวแต่ได้ 9,000 ชั่วโมงติมันแม่นอยู่บ่หมดแล้วพี่น้องสงสัยหมดแล้ว อายุประมาณ10 กว่าปีอย่างนี้ครับเพิ่งจะได้ไม่ถึง10,000 ชั่วโมงครับ ก็มีครับ นี่ครับ <laughs> เถ้าแก่ใหญ่ <laughs> ช่องนี้ยังก่อช่องนี้ยังก่อ
เจริญชัยกุดดูครับ
เจริญชัยกุดดูครับเนี่ยเสี่ยจอยครับทำ YouTube ด้วยนะครับผม เป็นทีมงานที่ สร้างรถขึ้นมาใช้เองครับทีมนี้ครับ <laughs> สร้างรถใส่เอง
ครับ
<laughs> สุดยอดครับ
เขาเฮ็ด
ฮะ
ช่วงพุ่นเหรอครับเขาเฮ็ดบ่เสร็จครับ ผมเลยมาเฮ็ดต่อเลย
นี่เลยมาเติมต่อเขาบ่
ครับ
เสี่ยจอยมาเฮ็ด มาเหมาตลอดเลยบ่หรือว่า มารับช่วงอีกตอนหนึ่ง
เขาเฮ็ดบ่เสร็จเขาก็ย้ายออกไปผมก็มารับต่อแต่ว่ารับจากผู้รับเหมาตรงเลยครับ
รับต่อ รับจากผู้รับเหมาผู้ที่จ้าง
ผู้ที่จ้างตรงเลยครับ
ตรง เขาได้เงินบ่นี่เขาย้ายไปมื้อนั้น
ได้ครับได้เกิน
<laughs>
เบิกเงินไปเกิน
เบิกเงินไปเกิน
ครับ
มันก็ไปอลาดตัวติ
ครับ
โอ้
เฮ็ดผู้รับเหมามาเลยครับ
ครับ หมู่ผมไปเฮ็ดอยู่ นั่นติ ได้แต่น้ำมันวะ
แดน
น้ำมันก็ได้ถังเดียวไหม
ชลประทานนั่นเจ้
เออไป3 มื้อเอิ้น ว่ามัน4 มื้อ5 มื้อพุ่นติ
ครับ
ได้น้ำมันถังเดียว
อาจารย์จ้อยไปห มากกว่าจะตรงเสร็จ
เออ
นี่แหละครับเสียขั้นเปลวมาก
โอ้ โอ้งามงามงามครับ
ได้
อืม
ปีกว่าหรอบ่
เออ
โอ้บ่ทันถึงแล้ว
ว่าท่านถึงปีลืมข้าว
ตอนเอามาชั่วโมงเท่าไหร่อยู่ครับ
ชั่วโมง14,000เสีย
13,000 14,000
14,000
ครับ
ตอนนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย
15,000ครับ
15,000แล้ว อืม ชั่วโมงจริงเนี่ยแหละเนี่ยชั่วโมงจริง
ชั่วโมงจริงครับ
เออ บางคันเราไปเห็นนี่ รถ หลายปีแล้ว
ต่อไม่
แต่ว่าหั้นชั่วโมงหน่อยๆ
ชั่วโมงหน่อยๆดิ
เป็นชั่วโมงเทียม <laughs>
ก่อได้เนาะซุมื้อ
เออ
ล่องเมืองไหมครับเสีย
ฮะ
ไปล่องเมืองไหมครับรถมาหรอ
โอ้โกเบเนี่ย ลองขับโกเบมันก็น่าเอาให้เสี่ยจ้อยอันนี้เนาะ
เดี๋ยวผมทายสิ
ครับเสี่ยจ้อยทายให้นี่ครับ
กดไว้เราไปเสียนี่
กดแล้วครับกดแล้ว ครับโกเบมันก็น่า
ครับ
ได้จำคันเร่งบ่ครับ <laughs> พอผมบ่เร่งจำจักเที่ย
จับกล้องเลยเนี่ย เอาจับเลยเนี่ย ไป
อืม โอ้โห อืมจำบังเลยบ่าย <laughs> เดี๋ยวเน่งไปว่ารอดแล้ว มันคือดับวะเสีย
เอาเมื่อกี้นี่ไปลองขับดูครับ
อยากได้อีกใช่ไหม อยากเอามาไว้
โกเบลโก้
อีกสักตัวเนาะ
นะครับ เป็นค่ายที่ใครๆต่างก็ อยากจะมีไว้ประดับค่ายครับ ก็ถือว่าเป็นรถตลาดนะครับโกเบลโก้
ยัง
รถตลาดที่คนเนี่ยครับ ถามว่าประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะไหมกับแบรนด์อื่นๆ ยี่ห้ออื่นๆนะ ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยไม่ต่างกันเยอะนะครับ แต่ความนิยมครับ ความนิยมเนี่ย ความนิยมเมื่อเป็นมือสองครับ เขาจะนิยมโกเบโก้เยอะครับ ครับ
แค่นี้ป่ะครับ
ครับเดี๋ยวผมไปอยู่ครับเจ้าเดี๋ยวเบิ่งคันนี้ก่อนอยู่กลางบ้านนั่นบ่ครับ
ใกล้ๆนี่นะครับ
ครับครับ เดี๋ยวไปแวบอยู่ ครับผม เสียจ่อยครับ ช่องเจริญชัยกุดดูนั่นวะ <laughs> สองล่อกดติดตามไว้นะ
อ๋อเฮ็ด
วันติดตามไว้อยู่ดิเออ